ก่อนดูคลิปนี้นะคะ ขอกดไลค์ห้าไลค์ก็พอค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเราปนินเองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังค่ะ ซึ่งหนังเนี่ยมันเพิ่งเข้า Netflix วันที่ สิบห้า ของเดือนนี้นะคะ แล้ววันนี้วันที่ สิบเจ็ดนะคะ ก็ผ่านมาสองวัน ซึ่งเราดูมาแล้ว ซึ่งหนังเรื่องนี้สนุกมาก หนังเนี่ยมันมีชื่อว่า Never Have I Ever คือซึ่งมันเป็นหนังอเมริกันค่ะ คือเกี่ยวกับแบบผู้หญิงวัยรุ่น high school ที่เป็น Indian เป็นแบบเป็นสาวเนิร์ด ชอบผู้ชายที่เป็น อ่า เป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะทุกคน มาอย่างแรกขอแนะนำตัวละครกันนะ ก็คือ อ่า เดวี่วิชกุมานี่คือตัวหลัก ก็คือเป็นสาว Indian nerd ซึ่งมีเพื่อนสองสนิทสองคน มีชื่อว่าเฟโบล่ากับเอลานอร์ มีคนหนึ่งชื่อแบบเป็นคู่แข่งของเดวี่ คือแบบพูดง่ายคือชอบแข่งกันอะชอบเรียนแข่งกัน มีชื่อว่าเบนโกส พ่อเป็นทนายโคตรจะรวยเลย แล้ว อ่า ต่อไปก็คือ แม่ของเดวี่วิชกุมา แม่ของเดวี่วิชกุมาเนี่ยคือ เราชอบตัวละครนี้มาก เพราะว่ามันเหมือนแม่เราเลยเว้ย แต่เราไม่ได้เหมือนเดวี่นะ แต่เราสวยเหมือนเดวี่ เอ้ย ไม่ เราจะไม่เอาตัวเองไปแทรก โอเค เฮ้ย พระเอกของเรา เราลืมพระเอกของเราไปได้ไง พระเอกก็คือ แพ็กซัน โยชิดะ อันนี้คือแบบเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น หล่อมาก เป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เดวี่ชอบ เราบอกไปตอนต้น อ่า แล้วก็มีใครละ ก็ไม่เด่นอะไรมากละ เฮ้ย ก็ต้องมี มีญาติของเดวี่วิชกุมากมลคามาล่า คือแบบ อือหือ นางสวย นางแซ่บมาก แต่นางเนิร์ด นางชอบแบบชีวิตชีววิทยาปะ เราลืมตัวละครหนึ่ง คือตัวละครเนี้ยคือแบบเป็นแฟนของแฟบิโอล่า ซึ่งนางสวยมาก นางเป็น แอล จี บี ที จ้ะ ค่ะทุกคนสำหรับพัฒนาการของตัวละครนะ ก็คือเราจะบอกก่อนเลยว่า ตัวละครแต่ละตัวคือพัฒนาเรื่องหน้าตาคือดีขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะนางเอกคือแบบสวยขึ้นเยอะมากจากซีซั่นหนึ่งในความคิดเรานะ ทุกตัวละครอะดีหมดเลย โอเค ต่อไปจะเป็นเรื่องราวนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นหนึ่งก็ควรไปดูซีซั่นหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าเราจะรีวิวซีซั่นสอง ไม่ได้มา spoil นะ แต่จริงๆอยาก spoil มาก คือมันก็อาจจะเผลอ spoil ไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เราขอโทษ <laughs> ซีซั่นหนึ่งอ่ะมันจบด้วยฉากที่เบนกอสเบนโกสไป จูบ <laughs> ไปส่งไปส่งไปส่งเดวี่วิชกุมารที่โปยโปยอัฐิพ่อที่มาริบูใช่ไหม แล้วกลับมาคือเบนโกสยังรออยู่อ่ะ แล้วเดวี่ก็แบบเดวี่ก็ประทับใจแล้วก็จูบใช่ปะฉากก็จบฉากนั้น พอเปิดเรื่องมาก็คือ แม่นางมาเห็นว่านางจูบกับผู้ชาย ซึ่งแม่นางไม่ชอบ ก็โดนด่าไปยับใหญ่เลยจ้ะ บอกเลยว่าแม่นางด่าเจ็บมาก แม่นางเป็นคนที่ปากจัดด่าด่าเจ็บจริงๆ คือเห็นดูแล้วแบบนึกถึงแม่เลยอะนึกถึงแม่เรา ซึ่งแบบทุกคนต้องดูอ่ะเราชอบตัวละครนี้มาก แต่ แต่เรื่องเนี้ยคือ แต่ซีซั่นสองเนี่ย คือนางอะตัดสินใจไม่ได้ว่านางจะเลือกใครนางก็เลยคบซ้อนจ้า ซึ่งไม่ดีนะอย่าทำ เหมือนนางสวยอะ นางคบซ้อนซึ่งมันไม่โอเคเลยค่ะทุกคน คบซ้อนก็มีแบบแพ็กซันคนหนึ่งแล้วก็เป็นโกดคนหนึ่ง จะบอกว่าเป็นโกดรวยมากเออนี่เราบอกไปแล้วหรือเปล่า นางคบซ้อนใช่ไหมทุกคนแต่ว่า มันก็ไม่ได้ไปได้ไม่นานเพราะว่ามันมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอะ แล้วก็นางก็จัดปาร์ตี้ เพราะว่านางจะย้ายไปอยู่อินเดียใช่ลืมบอก คนนางคิดว่า ตอนที่นางย้ายไปอยู่อินเดียปุ๊บผู้ชายจับได้ผู้ชายก็จะแบบอือหือ ก็คือตีกันแล้วนางก็คือรอดแล้วคืออยู่อินเดียแล้วแต่นางไม่ได้ย้ายไปอินเดียบอกก่อนเลยนะคะทุกคน พอถึงเราเรื่องที่นางจัดปาร์ตี้ใช่ไหมทุกคนคือมันโป๊แตกคือพระเอกจับได้เบนโกดก็คือจับได้ ว่า นางคบซ้อนแต่นางก็ขอโทษแล้วแพ็กซันคือแบบไม่พอใจมากๆคือเดินหนีออกไปแล้วก็ รถชนค่ะทุกคน พอรถชนใช่ไหมคือแบบฉากนี้มันเหมือนกับเพลงแมปของมาริ มารุนไฟอะทุกคนต้องไปดูแต่นั้นผู้หญิงใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นแพ็กซันผู้ชาย พอ ก็ผิดกันอะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นมันก็มีเด็กใหม่มาซึ่งเด็กใหม่นั้นก็เป็น Indian ซึ่งแบบพอดูเหมือนจะ popular มากค่ะทุกคนสำหรับเรื่อง Never Have I Ever นะเต็มสิบเราให้ เก้าจุดเก้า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  เพราะว่าดีมากเราชอบมาก ซึ่ง วัยรุ่นอ่ะก็คือควรดูเพราะว่ามันฟินมากกว่าเป็นแนว comedy ดราม่าแล้วก็โรแมนติก โรแมนติกตอนที่มันจูจีกันแฟน ซึ่งในเรื่องเนี้ยมันมีหลายคู่มากแต่ว่าก็เรื่อง นางเอกอะมันจะแบบแสบๆหน่อยแสบๆซนๆเป็นคนแบบหัวแข็ง strong head อะไรแบบนี้ แต่สำหรับซีซั่นสองอะเรื่องที่แบบน่าติดตามก็คือเรื่องที่คือหลังจากที่แบบพระเอกสองคนเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นพระเอกอะจริงๆอะ คือเบนโกสกับแพ็กตันรู้ความจริง ก็ถึงเวลาที่เดซี่วิชกุมารต้องชดใช้กรรม แล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็คือแบบมีทำการบ้านอะไรบ้างให้แพ็กซัน แล้วก็ของเบนโกสก็คือมีสาวใหม่มาใช่ป่ะเด็กใหม่มาเด็กใหม่มาก็คือเป็นเป็นแฟนกับเบนโกสซึ่งเดวี่วิชกุมารไม่ชอบมากแล้วก็กลั่นแกล้ง เพื่อน <laughs> อนิสาแบบสุดๆเลย แต่สุดท้ายนางก็ขอโทษแต่ถ้าอยากรู้ว่าต้องขอโทษยังไงก็ไปดูนะทุกคน เพราะว่านางพยายามมากกว่าจางจะแบบอนิสาจะถูกขอโทษแล้วอีกอย่างเดวิดวิชกุมารก็ถูกพักการเรียนด้วย คือทำไมนางถึงถูกพักการเรียนเนี่ยก็ต้องไปดูกันนะทุกคนทุกคนต้องดูห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วมันสนุกมากๆเลย แต่เราคิดว่า ซีซันสองเนี่ยมันทิ้งปมไว้อย่างหนึ่งก็คือเบนโกสอะคิดว่าเบนโกสยังชอบเดวี่อยู่นะแต่ว่า ก็ยังมาทำดียังมาพูดดีกับเดวี่อยู่ ส่วนแพ็กซันอะก็คือยัง โกรธที่เดวี่อะคบซ้อนคือแพ็กซันเป็นแบบหนุ่มฮอตใช่ปะแล้วทำไมต้องมาโดนสาวโนตสาวเนิร์ดคบซ้อนด้วยมันไม่โอเคอะไรแบบนี้ ต้องไปดูกันนะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนแต่ตอนจบเราจะขอ spoil ไว้ก่อนว่า เฮ้ยเรามารีวิวนี่วะเราจะขอ spoil ไว้ก่อนว่า เออนั่นแหละเราจะขอ spoil ว่า คือเดวี่เขาเรียกแพ็กซันเว้ยเฮ้ย แต่ว่าเบนโกสก็มีสะกิดใจ ที่มันมีปมของเบนโกสอันหนึ่งที่แบบเรื่องมันผูกไว้ว่าเบนโกสมันสะกิดใจรู้ความจริงอะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้ต้องมีซีซั่นสามเราคิดว่าต้องมีนะซีซั่นสามโอเคค่ะ สำหรับเรื่องนี้ ทุกคนว่าไงบ้างเรารีวิวมันเป็นคลิปแรกของเราที่รีวิว หนัง คือเราชอบดูหนังนะแต่ เราไม่รู้ว่าเราอะพูดให้ทุกคนอะเข้าใจหรือเปล่ายังไงก็เมนกันด้วยนะแต่เรารู้ว่าเราพูดไม่รู้เรื่องหรอก แต่ก็เราจะฝึกนะทุกคนเราจะพยายามฝึกพูดได้เก่งกว่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย